สิบห้าปฏิทานคาายาเทพตาสันติวิหารวาตินีตูเปคเรโพติคเรตาหิงตาหิงตาธรรมทาน,นีนะพมันตุชิตาสูติงกาลุนเตหะวิหารมันตะเลเทรา,ามัชตาลาบกาจับิโกวตลามิกาธานปฏิ อุปสกาขามาจติสานิขมาจาอิสราสปปาภาตูตาสุขตาปันตุเตสลาปูชายีปิจานทะสัมภาวาสังสีทัชาตาอัตะป,ป,ปาติกาเ <c oughs> นียนิกังธรรมงลังปฏิจเตสพีปิทุคัสสะกาลุตนตุสังขายัง satu jilang tetang tamu tamat tala jabu kala tangguh untuk sama kubu kata yajak tia yajak amhi lakatu tetamu sepepi tamat jalinu puting sampapu neyama tammi alim padi eti panan pasana untuk sepepi panino buddha sasane สมาธารังเป <c oughs> าเวชันโตกาลิเวทเทวปะวะสันตุวุธิภาวายยะสตานังสัมมิทังเนตุเมตานิงมาตาปิตาจะัาฬาชังนิจังนักขันติตะกังเอวังธรรมีนะราชานุปัจชังลักขันดุรับพระชา สิบหกเทวตาวิโยชนะคาถาบทสงเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยปัตาจะนิพยาโตกปตาจะนิสสภาโสกาโนตุสปพปิปานิโนเอตวตาจะเอมหิสัมปตังปุญญังสัมปตังสเปเทวานุโมทันตุ ะสัมปติสิทธิยาทานังทนันทาทันตุสัททายสีลังลักาานันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคลรักถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพทวตาสัพพุตานุภาเวน,น,น,นตาตาสุตีโหตุลิณันตาลัง Untuk buta bang bumang kalang lakan bisa pada wata sabat dhamma anu bawina suhunti huntu nilang talang Untuk sabang sumang kalang lakan tu sabat di wata sabat sangkan upawi nata suhut di huntu nilang talang Sabi buta sepala pata petika nanti yang pelang alantan nanti di sinar lakang pandami sabat suhu Sabi buta sabi Sabi buta pelah peta patikan yang palang anta nanti sina kang panami sabasu. Sabi buta pelah peta yang palang anta nanti sina kang panami sabasu. Sabi buta pelah peta yang palang anta nanti sina kang panami sabasu. Sabi buta

ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะปฏิฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนารตยด้วยการสาตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พัญญาลุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญท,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 ทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทวดาทั้งหลายปรดอนุโมทนาในการรวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาแลโป,ปรดนำวยพรให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงคลปัจจยสัตุติ เนียนด้วเวทีเรียนไหวครูหกแปดตรวจจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปะริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเถิด